คือ
สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาคุยกับพี่ต้อยเมืองนนท์เรื่อง พระแตกกุในยุคปัจจุบัน เชื่อถือได้แค่ไหน ปัจจุบันนี้มีข่าวแตกกุออกมาพอสมควร
ครับ
พี่ต้อยเป็นไงบ้างครับแตกกุทุกปัจจุบัน
คือคำว่าแตกกรุเนี่ย ถ้าเป็น นักนิยมสะสมพระหรือว่าพูดง่ายๆว่าเซียนพระตั้งแต่รุ่นเก่ามาเนี่ย
ครับ
คำว่าแตกกรุนี่คือพระกรุ
ครับ
พระเก่าพระที่ขุดพบในดิน
ครับ
ในเจดีย์ ไอ้กรุนี่ก็คือสถานที่เรียกว่าบางทีคนก็เรียกว่า เป็นที่รวม
ครับ
บรรจุพระแต่ต้องอยู่ใต้ดิน
ครับ
หรืออยู่ในเจดีย์
ครับ
เราเรียกพระกรุ แต่ทุกวันเนี่ยพระกรุมันไม่ค่อยมีแตกนะแต่มันมีแต่พระ เกจิอาจารย์เพิ่มขึ้นมาเยอะ
ครับ
อย่างเช่นพระสมเด็จ นะครับณเวลาเนี้ยมีมากมาย
ครับ
ก็อย่างที่คลิปที่แล้วที่ผมแนะนำที่ผมอธิบายฟังว่ามันเป็นไปได้ไหม
ครับ
ที่สมเด็จพระจันทร์โตท่านสร้างพระเมื่อปีพ.ศ.
ครับ
2409ท่านหยุดสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2415เพราะท่านสิ้น
ครับ
6 ปี พระ handmade อ่ะใครๆก็ต้องยอมรับว่า handmade
ครับ
เพราะสมัยนั้นไม่มีเครื่องจักร
ครับ
อาจจะมีแต่ว่ามันเป็นเครื่องจักรปั๊มเหรียญกระสาบ
ครับ
นะครับ แต่ว่าไอ้เครื่องจักรในการปั๊มพระเนื้อผงเนี่ยนะครับ ซึ่งบอกตรงๆว่าในสมัยนั้นไม่มี
ครับ
เพราะฉะนั้นยอดหรือว่าการสร้างเนี่ย ต่อให้ใช้ช่างอะไรก็ตามเนี่ย มากมายมันก็สร้างไม่ถึงตามที่ทุกวันนี้ที่พบ
ครับ
ผมพูดอย่างนึงว่าตามชีวประวัติของท่านเนี่ย
ครับ
ท่านเป็นพระที่ไม่ยึดติด
ครับ
ท่านเป็นพระที่ไม่สะสม
ครับ
อ่านประวัติของท่านไหมว่าท่านสิ้นแล้วท่านเหลือเงินอยู่เท่าไหร่ ไม่มี ไปตรวจในย่ามท่านในห้องท่านหรืออะไรต่ออะไรเนี่ยท่านเหลือพระสมเด็จที่สร้างเอาไว้เนี่ยที่กำลังจะแจกหรือว่าจะปลุกเสกอะไรก็ตามเนี่ยอยู่บาทหนึ่ง เหลืออยู่บาทหนึ่ง
ครับ
แค่นั้นเองแล้วก็เนื้อผงที่ยังไม่ได้คลุกเคล้าเนี่ยอีกบาทหนึ่ง
ครับ
ซึ่งตอนหลังเนี่ยหลวงปู่ภูท่านไปเอามา
ครับ
แล้วมาเป็นมวลชนวนมวลสารในการสร้างพระสมเด็จหลวงปู่ภู
ครับ
นั่นคือตามประวัติ นะครับ ของที่เหลือนั้นท่านไปไว้ที่ยอดหอระฆัง
ครับ
นะครับท่านไม่มีสมบัติและตามประวัติเนี่ยจากการที่เราใครลองอ่านดูดิ ท่านเป็นพระที่ไม่มีสตังค์ท่านได้แต่เงินที่เราเรียกว่าเงินสำหรับให้พระเป็นรายเดือนจากพระมหากษัตริย์
ครับ ครับ
ซึ่ง ก็ไม่เท่าไหร่ นะเพราะว่ามีกฎของ เรื่องสงฆ์
พี่ต้อยเคยไปซื้อพระปากกุไหม
มา เคยประจำ
ที่ไหนบ้างที่ครั้งสุดท้ายในชีวิต
ไม่สุดก็สุพ รรณบุรี
เมื่อหลายสิบปีก่อนเลย
มีสุพรรณบุรีมีสิงห์บุรีลพบุรีชัยนาท
ครับ ครับ
ส่วนมากตอนนี้หลังนี้ที่แตกมากสุดก็ที่สุพรรณบุรี
ครับ
ในกรุงเทพก็มีแตกกรุแต่ก็เป็นพระใน
ครับ
ยุคหลังเป็นพระสมัยยุคต้นรัตนโกสินทร์หรือปลายอยุธยา
ครับ
อย่างเช่นวัดประยูรอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ช่วงนั้นผมไม่ทัน
ครับ
ผมว่าทันในช่วงที่ อย่างบางรี่กูบางรี่กูสองพี่น้องเลยแตกเนี่ยทัน
ครับ
นะครับ แล้วก็อีกหลายๆกลุ่
ครับ
นะครับ ซึ่งพระแตกกรุเนี่ยผมบอกตรงๆว่าไม่ได้แตกมากมายอะไรเลย ไม่เคยเกิน 400-500 องค์ต่อครั้งไม่เคยเกิน
ไม่เคย ไม่ ได้เป็นเข่งนะ
ไม่มี
ไม่มีเป็นเข่ง
ที่เป็นเข่งที่มากที่สุดนะมีวัดราชบุรณะของจังหวัดอยุธยาเนี่ย
ลาดบุรณะ อันนั้นไม่ได้แตกกุนะครับเป็นการขุดกุเปิดกุ
อันนั้นการลื้อมันก็เหมือนกันนั่นแหละก็เหมือนแตกกรุการพระแตกกรุเนี่ยจะแล้วแต่ว่าจะค้นพบเรื่องอะไรก็ตามก็เรียกกันว่าแตกกรุ
ครับ ครับ ครับ
อย่างกุวัดราชบุรณะน่ะมันพบว่าพวกขโมย
ครับ
เข้าไปรื
ค้รับ
อก็กลัวของจะชำรุดสูญหายกลัวจะดีจะพังจำนวนปอก็เลยมี คำสั่งให้มีการให้กรมศิลปากรเข้าไปรื้อ
ครับ
ออกมาก็ได้ทรัพย์สินได้เครื่องทองอะไรมามากมาย
พี่ต้อย ข้อควรระวังการซื้อพระที่แตกกุเนี่ย ปัจจุบันนี้มันมีคนยัดกุพอสมควรนะ
เยอะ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 
เยอะ
อ้าง ส่วนมากคนทำจะรู้กับวัด
อ้าง ฟังไว้นะครับ
จะหาเงิน
คนทางรู้กับวัดไม่ว่าจะเป็นเจ้าอาวาสหรือกรรมการวัดรู้จักกันรู้กัน
ก็ คือถามว่าต้องการที่ จะมีการทุจริตอะไรไหมเพื่อหลอกลวงไหม
เขามีวัตถุประสงค์ที่ดี
มันก็ คล้ายๆกันแหละแต่ว่าวัตถุประสงค์เขาเนี่ยเขาต้องการหาเงินเข้าวัด
ดี วัตถุประสงค์คือหาเงินเข้าวัดสร้างโบสถ์สร้างเจดีย์สร้างวิหาร
ต้องการ ตอนนี้ถ้าจะไปเลี่ยรายมัว
แต่วิธี
มันจะไปมัวเลี่ยรายเลี่ยอะไรเนี่ยบางทีมันช้า
ครับ
ก็เลยทำมาแตกกรุ ถ้าถามว่าพวกเซียนพระพวกที่เป็นพระเช่าไหมไม่เช่าเพราะเขาดูออก
ครับ
พระที่อยู่ในดินเป็นร้อยๆปีกับพระที่ไปฝังไว้ไม่ถึง100 ปีเนี่ยมันจะแตกต่างกัน
ครับ
โดยเฉพาะศิลปะเนื้อหาจะแตกต่างกันมันก็เช่นกันน่ะ เหมือนใครๆบอกว่าทุกวันนี้เจอพระสมเด็จมากมายเนี่ยของแท้
ครับ
มันก็มีคนไปเช่า
ครับ
โดยเฉพาะคนที่เชื่อแต่มันก็ไม่มาก
ครับ ครับ
ผมบอกได้ตรงๆแล้วถ้ากูแตกจริงๆนะพระขึ้นมา20 องค์30 องค์50 องค์เนี่ยคนไปหาลุมซื้อเนี่ยมากกว่าพระ
ถ้าแตกกุจริง คนต้องมากกว่าจำนวนพระ
แล้วอีกอย่าง ไอ้พระที่ขุดค้นไอ้ที่ค้นพบมาเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นพระอะไรก็ตามหรือจะเป็นสมเด็จเนี่ย
ครับ
ถ้ามันแท้มันสากลจริงมันที่ มันแน่นทั้งจังหวัดไปแล้ว
คนไปเอากันทั้งจังหวัดแล้ว
มีเซียนพระสักคนไปไหม
ครับ พี่จ้อยในยุคเศรษฐกิจอย่างนี้พระควรเก็บพระไหม ในยุคเศรษฐกิจเช่นนี้เนี่ยเป็นขาขึ้นของเซียนพระไหม
พ่อผมเล่าให้ฟัง
ครับ
พ่อผมเนี่ยนักเล่นพระเก่า
ครับ
ทั้งที่เป็นข้าราชการป่าไม้ ท่านเคยพูดเสมอว่า ไอ้ตอนเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ย ท่านคิดว่าคนเลิกเล่นพระกันแล้ว
ครับ
แต่เปล่ายิ่งเกิดคนยิ่งหากัน
ครับ
นะครับ ไอ้ยิ่งในยุคเนี้ยยุคฝืดเคืองเนี่ย
ครับ
นะครับถามว่าคนไปเช่าพระ เหมือนสมัยก่อนไหมมันก็คงจะลดน้อยลง เพราะว่าการเงินเนี่ย มันไม่พอที่จะใช้จ่าย
ครับ
อาจจะลดหรืออาจจะเอาออกของด้วยซ้ำไป
ครับ
แต่ก็มีส่วนใหญ่ที่เป็นบางลังที่เขามีเงิน
ซื้อเข้า
เขากลับช้อนซื้อเหมือนหุ้น เพราะช่วงเนี้ยอะไรก็ราคามันก็ลงมาก็เลยก็ว่า เราไม่ใช่ว่าเราไป คาดคะเนว่าพระนี่จะต้องมีราคาขึ้นสูงเสมอ
ครับ
บางครั้งก็อาจจะหยุดกับที่บางครั้งก็อาจจะโลลงมา
ครับ
แต่จะมีพระอยู่ประเภทเดียวที่ ยังวิ่งอยู่และยังหาอยู่และยังมีคนซื้ออยู่ตลอดเวลา
ครับ
ก็คือพระชุดเบญจภาคี
พระชุบเป็นแกะปาคีราคาไม่เคยลง
ไม่เคยลงแล้วก็มีพระหลักใหญ่ๆ
ครับ
นะไม่ว่าจะเป็นพระกรุพระเนื้อดินเนื้อชินอะไรก็เป็นพระที่เอกๆอย่างเช่นถ้าเป็นพระเนื้อชินก็อย่างเช่นพระร่วงหลังลางปืนร่วงหลังลางผ้า
ครับ
พระหูยานท่ากระดานมเหสวนอะไรพวกนี้มันก็ไม่มีลงมีแต่ขึ้น
ครับ ครับ
นะครับอาจจะมีลงเฉพาะพระที่คนก็เข้าใจก็มองกันว่าพระที่ลงเนี่ยส่วนมากจะเป็นพระเกจิอาจารย์ที่สามารถจะหาได้คือในความคิดเขาคิดว่า ถ้าตราบใดมีเงินแล้วเดี๋ยวหาใหม่ก็ได้เพราะพระไม่ใช่มีน้อยพระมีเยอะ
อ๋อ
ไอ้ที่เขาหวงแหนกันที่หวงกันที่ว่าราคาไม่ลงเนี่ยคือพระที่มันมีอยู่จำกัด
ครับ
พระเนี่ย โดยเฉพาะพระกรุพระเก่าเนี่ยมันก็คือทรัพยากรที่ สูญสิ้น
ครับ
นะครับมันมีเท่านี้
ครับ
คนเล่นพระก็มากขึ้นมากขึ้นของก็ยิ่งกระจายไป
ครับ
เพราะฉะนั้นพระบางอย่างที่ในสมัยโบราณเป็นสมัยก่อนที่โอ้โหถือว่าเป็นพระสุดยอดเนี่ย
ครับ
อาจจะไม่มีคนรู้จักเมื่อไม่ค่อยมีคนรู้จักก็ไม่มีการหมุนเวียน เมื่อไม่ค่อยมีการหมุนเวียนพระมันก็ราคาก็ดาวลง ก็คือพระกุต่าง
พระกุต่างๆเนี่ยคนรู้จักน้อย
ๆ
ราคาลง
ไม่ใช่ พระกุต่างๆเนี่ยที่มีน้อยเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยเช่าหากันเนี่ยแพงๆแต่พอมาระยะหลังเนี่ยคนยิ่งเล่นพระเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมากๆขึ้น
อ่า ครับ
ความต้องการมันมากขึ้นแต่พอมันไม่มีให้หา เพราะพระเนี่ยมันมีแต่ของเก๊ของแท้มันหายหมดแล้ว
ครับ
มันอยู่ในลังบ้างมัน ไปไหนบ้างก็ไม่รู้ ก็เลยทำให้เบื่อที่จะไปหาไปรอพระพวกนี้ก็เลยหันไปเล่นพระอื่นบ้างพอเล่นพระอื่นอาจจะติดใจพระอื่นไอ้พระพวกนี้ก็เลยลืมไป
ครับ ครับ
วงการพระนะกับวงการแอนติกต่างประเทศที่ตรงกันข้าม
ครับ
วงการพระอะไรมีน้อยที่ไม่มีการหมุนเวียนเนี่ยพระจะไม่ค่อย ขึ้น
ไม่มีราคา
เราต้องคิดอย่างเช่น พระวัดพลับเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยราคาเนี่ยไล่ใกล้เคียงมากับสมเด็จบางขุนพรหมเลย
ครับ
แต่เพราะว่าวัดพลับเนี่ยมันมีไม่มากเท่าไหร่ คนดูเป็นน้อย
เปลี่ยนมือน้อย
มันก็เลยคนก็ไม่ค่อยรู้จักราคาก็อยู่อย่างนั้นอ่ะ
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเลย ครับ
เมื่อ20 ปีที่แล้วองค์สวยๆแชมป์มากๆเนี่ยองค์ละแสน
ครับ
นะทุกวันนี้ก็องค์ละแสนกว่า
ยังเหมือนเดิม องค์ละแสนเหมือนเดิม
แต่อย่างสมเด็จบางขุนพรหมเนี่ยเมื่อ20-30 ปีที่แล้วเนี่ยสวยๆเนี่ยองค์ละแสน
เดี๋ยวนี้ต้องเป็นล้าน
พิมพ์ใหญ่สมเด็จบางขุนพรหมทุกวันนี้10 กว่าล้านนะสวยๆ
ครับ
เนี่ยมันมีข้อแตกต่างถามว่าทำไมพระบางอย่างลงก็มันไม่มีหมุนเวียน
ครับ
บางอย่างไม่มีหมุนเวียนก็ลงบางอย่างมากเกินไปก็ลง ถ้ามีพอดีพอดี
เข้าใจยากอ่ะเข้าใจยากเลยเรื่องของการละเล่น
เข้าใจยากฝรั่งงงฝรั่งงงแต่ฝรั่งเนี่ยแปลกเขาเล่นโครงการของเก่าเนี่ยของอะไรที่ยิ่งมีน้อยเท่าไหร่เนี่ยอันนั้นยิ่งแพง
เข้าใจ งง
เพราะเขาใช้ระบบประมูล
ครับ
นะฮะเป็นระบบประมูลมีการสื่อสารมี คนไหนที่มีสตังค์ก็ จะมีการก็จะมีระยะเวลาที่จะนัดหมายให้มีเวลาประมูลกัน
ครับ ครับ
นะพวกนี้ก็จะมีการสู้ราคาของมันก็จะ ไฮราคามันก็ไฮขึ้น
ครับ
นะผิดกับพระในเมืองไทย ซึ่งเรามาตรฐานของเราเนี่ยยังสู้ต่างประเทศไม่ได้ จริงๆเนี่ยวงการของเก่าในเมืองไทยเนี่ย โดยเฉพาะพวกเซียนพระเนี่ยต้องถือว่าเป็น professor นะ
ครับ
เป็นคนที่สามารถที่จะเรียนรู้อะไรต่างๆได้สามารถที่จะชี้แนะเขาได้สามารถที่จะคือของอะไรก็ตามคุณไตรเทพ
ครับ
ถ้ามันซื้อแล้วมันขายได้เนี่ย มันจะยังไงก็ตามมันก็คือของที่เขาเล่นกันน่ะ
ครับ
ถ้าตราบใดที่ซื้อแล้วมันขายไม่ได้คุณไปเล่นทำไม
ครับ
แล้วไอ้ซื้อมาแล้วคนชมเชยสรรเสริญมีการออกหนังสือมีการอะไรต่างๆว่าโอ้โหเป็นพระสวยเป็นพระหน้าใหม่หรืออะไรกับไอ้ที่ซื้อมันบอก โง่ชิบหายเลย ชอบอันไหน ใช่ไหม เอาว่าสรุปง่ายๆว่าของแท้ของที่ควรสะสมของที่ควรจะนิยมเนี่ยคือของที่คุณซื้อมาขายไป
ครับ
ไม่จำเป็นจะต้องซื้อมาแล้วขายเจ้าของเดิม
ครับ
พระอะไรก็ตามถ้าซื้อมาแล้วมันขายไม่ได้มันก็หมดความสภาพเป็นพระมันก็คือของปลอมของเทียม
ครับ
อาจจะซื้อขายได้คุณซื้อขายคืนเจ้าของเดิมแล้วมันจะมีตังค์ซื้อคุณไหม
ครับ
มันก็บ่ายเบี่ยงไปทั่วแหละบ่ายเบี่ยงจนคุณไม่อยากขายอ่ะ
ครับ
บ่ายเบี่ยงจนกระทั่งคุณทะเลาะกันคุณโกรธกันไป
ครับผม
ครับอันนี้แหละคือ หลักการพิจารณาเพชรนะคุณไตรเทพ เพชรเนี่ยมันซื้อขายกันทั่วโลก
ครับ
คนดูเพชรเป็นกับคนดูเพชรไม่เป็นเนี่ยเยอะแยะ เจอนั่นมีคนสร้างเพชรปลอมขึ้นมาใกล้เคียงเนี่ยแต่ไม่ใช่หลอกขายเขาก็ขายเป็นของปลอมในราคาของปลอมเขาก็ขายได้
เขาขายได้
เพราะคำว่าเพชร แต่เพชรก็คือเพชรเพชรแท้ก็คือเพชรแท้คุณซื้อจากร้านนี้สมมติคุณซื้อที่เยาวราชเนี่ยคุณไปขายที่เชียงใหม่หรือคุณไปขายที่โคราชเนี่ย ขายได้ไหมขายได้อยู่ที่ราคา
ครับผม
แต่ถามว่ามันจะหายไปแบบ ซื้อมาแล้วขายไม่ได้ทางร้านเพชรบอก
เป็นไปไม่ได้
มันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเอาสรุปง่ายๆพระแท้ ซื้อได้ขายได้
โอเคครับสวัสดีครับ